รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี
วันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับกิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลาย รายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์ แอบแฝงไปด้วยปรัชญาชีวิต ที่ใครๆได้มาสัมผัสกับบรรยากาศที่นี่แล้ว เพิ่มพลังบวกในการใช้ชีวิตอย่างแน่นอน กับที่นี่บ้านเดินดิน อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี
ครับ สวัสดีครับผมชื่อ เอ็ม เอ็มโซเฟียนเบญจเมธานะครับ แล้วก็จบเรียนด้านดีไซน์มาออกแบบมา แล้วก็จบสถาปนิก แล้วก็กลับมาชุมชนตัวเองบ้านเกิดที่ปาลัดปานาเระปัตตานีเนี่ยฮะ ก็ สิบสาม กว่าปีละ แล้วก็เริ่มมาทำงานเซรามิกเป็นเจ้าแรกในของพื้นที่ สาม จังหวัด เป้าหมายชีวิตคือการการทบทวนตัวเองนะปรัชญาชีวิตเวลาเราพูดถึงชีวิตแล้วก็เราจะทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ก่อนที่เราจะตายไปเราก็มองว่าเราเริ่มกลับมาสนใจสัจธรรมศาสนาของเราเนาะแล้วก็เราก็เรียนเรียนรู้พอเรียนรู้เรารู้สึกว่าเออเราเรามาจากแค่มาจากดินเนาะ วันหนึ่งเอ่อเราก็อยู่กับดินแล้วเราก็ต้องกลับคืนสู่ดิน โดยโดยโดยธรรมชาติอยู่แล้วในในการสอนของเราแล้วอีกอีกนัยยะหนึ่งก็คือเราเกิดมาแหล่งแหล่งบ้านเกิดของเราที่ไหนชุมชนไหนเราก็ไปร่ำเรียนไกลบ้านได้แต่ว่าเราต้องกลับมาเพื่อพัฒนาชุมชนตัวเองชุมชนเรามีขาดอะไรเราก็เลยเติมเต็มให้ได้เราก็ไม่ได้เป็นคนที่เรียนเก่งแต่เด็กๆแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไปอยู่ในกรอบระบบการศึกษาที่มันทำให้เราออกห่างจากสิ่งที่เรารักที่เราชอบเรารู้สึกว่ากลับมาครั้งนี้ก็เลยจะอยากให้นอกจากทำในสิ่งที่ตัวเองเอ่อรักแล้วอ่ะอยู่ในชุมชนแล้วเราจะต้องทำให้เกิดประโยชน์กับชุมชนให้ได้ก็เลยกลับมาวางคอนเซปต์ว่าจะทำอะไรก็ได้เนี่ยให้มันเอาวัตถุดิบจากชุมชนแล้วก็สร้างเรื่องใหม่สร้างเรื่องราวใหม่สร้างนวัตกรรมใหม่โดยที่การที่ไม่ลืมรากเหง้าของตัวเองก็อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะพยายามดำเนินต่อมันไม่ใช่แค่เซรามิกเนาะ มันจะต้องเป็นอีกหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าในชุมชนบ้านเกิดของเราเนี่ยยังขาดเราก็เลยต้องทำหน้าที่ที่แบบมาเติมเต็มในในสิ่งที่เรามีศักยภาพทำได้ ส่วนส่วนที่เราทำทุกวันนี้ตั้งแต่เราทำทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยเกิดการให้แรงบันดาลใจกับตัวเองกับครอบครัวแล้วก็สิ่งสำคัญถ้าเกิดเราอยากได้ให้เกิดแรงบันดาลใจแบบนี้เราจึงอยากให้มันเป็นศูนย์สร้างแรงบันดาลใจเราก็เลยใช้เป็นบ้านเดินดินเนาะ บ้านเดินดินเรารู้สึกว่าอยากให้คนมาที่นี่ก็เกิดแรงบันดาลใจบางคนตั้งใจจะมาเซรามิกแต่มาเจอสิ่งแวดล้อมข้างหลังเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยปัตตานีมีอย่างนี้ด้วยเหรอ มันก็เกิดแรงบันดาลใจตั้งใจมา ทำยิงธนูแต่กลับมาเห็นผ้าคราม กลับมาจะจับผ้าครามกลับเห็นเซรามิกกลับเห็นเซรามิกไปเห็นไก่ไปเห็นไข่สีไปเห็นแพะไปเห็นอะไรที่รู้สึกว่ามันให้แรงบันดาลใจที่เขารู้สึกว่าเขาทำได้เนี่ยอยู่ที่บ้านเขามีอะไรเยอะแยะเป็นวัตถุดิบ เป็นซอสสำคัญที่อยู่ในบ้านแล้วเขาสามารถสร้างให้มันเกิดมูลค่าแล้วก็เขาเข้าใจแล้วก็รักมันแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ผมพยายามจะส่งต่อนะว่าถ้าเกิดคุณภูมิใจและคุณเข้าใจตัวเองนะไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องทำแบบเหมือนที่ผมทำก็ได้นะแต่ทำสักสิ่งหนึ่งแล้วก็คุณมีความสุขแล้วก็มันทำให้คุณรำลึกทบทวนตัวเองก่อนตายได้ว่าคุณคุณจะตายเนี่ยคุณเกิดมาทำไม คุณเกิดมาทำไมแล้วคุณทิ้งประโยชน์อะไร แล้วคุณจะเอาอะไรไปบอกพระเจ้าว่าคุณได้เกิดมาทั้งทีแล้วเนี่ยคุณทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมบ้าง
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับบังเอ็มนะครับ ซึ่งถ้ามาที่เอ่อเบญจเมธาเซรามิกแล้วเนี่ยที่แรกที่จะต้องมาถึงก็คือสตูดิโอเซรามิก
ครับผม
อ่านะครับข้างในก็จะเป็นสตูดิโอทั้งหมดเลยนะครับของของการแสดงเขาเรียกแสดงสินค้าอ่าแสดงชิ้นงาน
ใช่ครับ ชิ้นงานใช่ใช่ พื้นที่ display โชว์แสดงสินค้าสินค้าที่สามารถมาดูได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผมข้างในเอ่อตรงนี้เนี่ยครับสร้างมาประมาณกี่ปีแล้วนะ
น่าจะสิบสามสิบสี่ปีแล้วครับ
สิบสามสิบสี่ปีโอ้นานมากนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งรวบรวมทุกชิ้นงานเลยก็ว่าได้
ใช่ใช่ ชิ้นงานตั้งแต่แรกๆตั้งแต่แบบยังไม่เป็นจนจนมาพัฒนาจนเริ่มเข้าใจทักษะแล้วก็ใช้ดินพื้นบ้าน
อืม
เราใช้ดินพื้นบ้านท้องนาของเราและมาทำงานเซรามิก
ครับ และแรงบันดาลใจในการที่ทำเซรามิกนี้ขึ้นมาเรามีแรงบันดาลใจอะไรครับ
แรงบันดาลใจคือการกลับบ้านเนาะการกลับบ้านแล้วก็อยากจะอยากจะทำงานในสิ่งที่เราเคยร่ำเรียนคือเรื่องดีไซน์เนาะเราเรียนออกแบบมาแล้วก็เราคิดว่าเราอยากกลับมาพัฒนาชุมชนของเราบ้านเกิดของเราเราไปเรียน
อือฮึ ครับ อืม ครับผม
ต่างแดนและถิ่นไกลและแล้วกลับมาเรามันเกิดประโยชน์อะไรเราคิดว่าเออกลับมาอันดับแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นเซรามิกขนาดนั้นแต่ว่าเผอิญเราเรามองว่าพ่อเคยทำธุรกิจอิฐมอญมาก่อน
ครับ
แล้วก็วัตถุดิบแรกที่เราน่าสนใจที่อยากจะไปศึกษาคือว่าต้นกำเนิดของของเราที่เราเริ่มรู้จักพ่อทำธุรกิจอิฐมอญเราก็เออลองลองเอามาจับดินดีกว่าลองเอาดินเหนียวมาพัฒนาจากที่อิฐก้อนหนึ่งที่เราดูว่ามันราคาหนึ่งบาทน้ำหนักหนึ่งกิโลกว่าแต่ได้แต่ได้แค่อิฐหนึ่งก้อนเนี่ยแล้วก็เสียดายวัตถุดิบที่มันหายไปที่ถูกขุดไปเยอะแยะมากมายเงี้ยแอบมีความรู้สึกพอเรารักบ้านเกิดเราก็หวงแหนแล้วก็คิดว่าอยากจะพัฒนาจากดินก้อนหนึ่งกิโลเนี่ยให้เป็นชิ้นงานที่มันมีมูลค่ามากกว่านั้น
อืม อา ครับ อ๋อก็เลยเป็นที่มาของสิ่งเหล่านี้
เซรามิกใช่
นี่นะครับ
งานทุกชิ้นมันจะต้องเริ่มมี
มา
concept เนาะ
อา
มันต้องมีแรงความคิดไม่ใช่อยู่ดีๆปั้นๆแล้วก็ตั้งชื่อเราไม่ทำแบบนั้น
มีแหล่งที่มาใช่ไหม
เราจะต้องมีแหล่งที่มาทุกครั้งเราจะต้องมีว่าเออมันมีมันมีคุณค่าอะไรแล้วก็เราอยากจะนำเสนอให้เขารู้จักอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืมครับผม
เนี่ยอัตลักษณ์ที่เอาจาก word ในกุรอานเนาะ
ครับผม
เมื่อความจริงปรากฏความเท็จย่อมละลายหายไปเนี่ยเราก็พยายามสื่อจากแจกันที่มันแตกๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีสัจธรรมโผล่ขึ้นมา
อือฮึ ครับโอ้โฮมีเรื่องราวมี story แต่ละอย่าง
ใช่ ใช่ใช่มี story ครับ
ครับผมอันไหนที่บังคิดว่าแบบทำแล้วรู้สึกแบบชอบมากๆเลย
ชอบทุกชิ้นเพราะว่าทุกทุกอย่างเราก็ตั้งใจหมดทุกชิ้นเราคิดว่าจุดสำคัญมันไม่ได้ผลผลผลิตผล product แต่มันคือกระบวนการ
อืม
เราชอบกระบวนการที่ทำแล้วก็เราเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
ครับ
ปัจจุบันเราอยู่กับอะไรเรากำลังทำอะไรเรากำลังสื่อสารอะไร
อืม
ในทุกๆครั้งเราแค่มองว่าเป้าหมายเราอยากจะทำอะไรแต่ว่าหัวใจสำคัญคือกระบวนการณเวลานั้นเราทำอะไรให้มันดีที่สุดแล้วก็เราก็จะมอบหมายตวัดกันครับ
ครับผม อ๋อ เป็นดินทั่วไปเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่นี่ดินเลยดินที่เราใช้ก็จะเป็นดินท้องนาเนี่ยเห็นยังเห็นมีรากรากรากข้าวรากหญ้าอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนเราก็ต้องกรองออกเนาะ
อืม
นี่ฮะแล้วก็เราทำน้ำดิน
อืม
นี่คือการทำน้ำดินพอทำน้ำดินเสร็จแล้วเราก็จะไปเกลอะในปูนพลาสเตอร์เพื่อให้มันแห้งตัวแล้วก็เพื่อเอาไปงานไปใช้ได้
อา ครับ ก็เหมือนกับที่เราไปเก็บตาม
ท้องนา
ท้องนา แต่อันนี้คือสะอาดกว่า
ใช่ สะอาดแล้วแหละ
ก็คือทุกผ่านผ่านกระบวนการ
มันมันเนียนมากมันไม่มีขยะมันไม่มีอะไรแล้วมันถูกกรองขยะเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ครับผม
อ่าแล้วนี่ก็จะมีการปั้นนะฮะ
บรรดา นักปั้นนะครับ
อ่าอันนี้ปั้นตรงนี้ก่อน
อืม
ปั้นนี้เป็นการแต่งก้นเนาะเพราะครั้งแรกเราก็ปั้นแล้ววันนี้ก็เป็นการแต่งก้นอันนี้ทำจอก
อ๋อ ครับผม
จอก
จอกใช่ไหมครับ?
ใช่อันนี้ก็เป็นช่างคนแรกของที่นี่เลย
นี่ ขอดูหน้าหน่อยครับ ช่างคนแรกนี่
ยังยังอยู่
ทำงานตั้งแต่ปี เอ่อ สิบสาม ปีที่แล้ว
ก็สิบสามปีแล้วฮะ
โอ้โฮเป็นไงบ้างแบร์
คนแรกๆเลย ยิ้มด้วยแบร์ ไอ้โธ่
<chuckles> ไร่
เดินดินอินดิโก้นะเป็น
เดินดินอินดิโก้
เป็นครามครามเดินดินอินดิโก้คือครามเนาะ
แปลว่าอะไรครับอินดิโก้ คราม อ๋อ ครับผม
นี่ก็เป็นต้นครามที่เราได้เมล็ดพืชพื้นเมืองของชุมชนตันหยงลูโละเนาะ
ครับผม
เราเอามาเม็ดครามมาเพื่อมาเพราะว่าตรงนั้นน่ะเขาถือว่าเป็นวัชพืชแล้วก็เราต้องกลับกลับมามาฟื้นฟูอนุรักษ์ดูแลกันอีกทีหนึ่ง
อืม ต้องมีการรดน้ำไหมครับบัง?
ต้องลดฮะต้องลดต้องดูแลฮะเหมือนพืชทั่วไป
ต้อง มาถึงจุดที่
อันนี้กำลังจะย้อมคราม
ย้อมคราม
อันนี้คือหม้อคราม
นี่ หม้อคราม
มีหม้อครามนะมันต้อง active หน่อยแล้วก็นี่ก็เป็นผ้าที่เราทำเลยเนาะ
ครับ อันนี้ก็คือปั๊ม เอ่อ เขาเรียกอะไรนะปั๊มปั๊มลายเรียบร้อยแล้ว
อ่า บาติกปั๊มลายบาติกอ่าปั๊มลายบาติกเราก็จะทำลายเองนะ
อืม ครับผม
แล้วก็อันนี้มันมีเรือสำเภาโบราณเนาะแล้วก็มีเรื่องราวอยากใส่เรื่องของ
ปลา ปลาอะไร
วาฬ
วาฬ
อ่าใส่วาฬเข้าไปให้มันดูเป็นเรื่องราวในในน่านน้ำของท้องทะเลในอดีตเนาะ
ครับ อ๋อ มันค่อย ๆ มา
ค่อยๆมา
สีฟ้ามันค่อย ๆ ออกแล้ว
ไว้สักสองนาทีเนาะแต่สีมันมาละปลาวาฬมา วานมาสำเภามา เดี๋ยวผมล้างน้ำออกจะเห็นสีของมันมันจะใสกว่านี้
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นการการย้อมครั้งแรกทั้งหมดผมจะย้อมประมาณ
อันนี้เป็น ครับ
สี่ห้า ครั้งถ้าเอาให้เข้มเนี่ยก็ประมาณเก้าครั้ง
อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่เสร็จแล้ว
ไม่ใช่รอบเดียวไม่รอบรอบเดียวผมจะทำหลายรอบ
รอบเดียว อ๋อครับผม
แล้วผมก็จะทำให้มันเป็นซ้อนๆกันหลายๆรอบ
ครับ ก็คือย้อมเสร็จแล้ว ก็คือเอาไปล้าง
ใช่ครับ
แล้วก็เอามาตาก
ใช่
ตากแห้ง แล้วก็เอามาย้อมต่อ
ใช่ครับเนี่ยสีแค่รอบเดียวเนาะ
อันนี้รอบเดียวสีขนาดนี้
สีแค่ นี่แค่รอบเดียวขนาดนี้ใช่
แต่ผมชอบสีแบบนี้นะครับ สีแบบ Pastel อ่อน
ใช่อ่อนๆใช่ไหมอ่อนๆแล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
ๆ อย่างงี้ครับ เออ สามารถสั่งเวลของ เอ่อ ระดับความ ระดับสีได้ใช่ไหมครับ?
ได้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 เลยฮะ
ถ้า หนึ่ง ผืนนี่ประมาณเท่าไรครับลุง?
อ่าแล้วแต่เดี๋ยวสักครู่ฮะ
นี่ เรือแล้วก็มีปลาฉลาม
แล้วแต่ขนาดแล้วก็รูปแบบแล้วก็ความยากง่ายนะถ้าเกิด
อืม
ถ้าเกิดมีตั้งแต่ พันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดลายที่มันละเอียดขึ้นมีขอบขึ้นนะบางทีแบบอุ้ยขึ้นแบบ แล้วแต่เลย
อืม
เนี่ย
เป็น ถ้างาน handmade เนี่ยมันจะแบบไม่มีราคาตายตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
มันอยู่ที่คนสั่งแล้วก็
แล้วก็กระบวนการด้วย
กระบวนการ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของมลายูบ้านเราเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ในการโพกหัว
การโพกหัว
เวลา เคย เคยเห็นแต่คนผู้สูงอายุคนแก่ ๆ ที่ว่าเดินไปทุ่งนา
ใช่ทุกวันนี้ผมผมยิงธนูนะผมก็จะมีคอสตูมแต่งตัวอย่างเงี้ย
อา
นี่ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับมา
นี่
ยิงธนูเนาะ
ครับผม
ก็จะเป็นพื้นที่ยิงธนูแล้วก็เป็นบ้านธนูเดินดินนะก็เป็นสำหรับสอนเด็กๆเนาะมีเวิร์กช็อปมีคอร์สมาเรียนมาอะไรได้เราสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็นอกจากการยิงธนูแบบพื้นเมืองเนี่ยธนูที่แบบไม่มีศูนย์เล็งไม่มีอะไรมันจะมีธนู
ครับ
modern ธนูเท็ดดี้แล้วก็สิ่งที่มันได้รับความนิยมณเวลานี้บ้านเรานี่ก็ยิงธนูแบบเท็ดดี้
อืม ครับ เท็ดดี้
แล้วก็เท็ดดี้นี่ก็ต้องแต่งตัวด้วย costume
ครับ
นี่เป็นเหตุผลทำไมเราต้องทำเสร็จแล้วก็ต้องทำ
นี่
costume เองอะไรเองโพกผ้าเอง
อา
มันจะได้เชื่อมโยงกับวิถีเราทั้งหมด
อา ครับ
นี่ก็จะสอนเด็กๆมายิงธนูกัน
อืม
เนี่ยจะเป็นพื้น
ยากไหมครับเวลา
ก็ต้องฝึกฮะฝึกฝนฮะแต่ว่ามันมันสิ่งที่จะเรียกว่าสมาธิที่มันจะได้มันนอกเหนือจากกีฬาเนาะมันจะได้นอกเหนือจากสิ่งที่เรารู้ว่าเออมันศาสนาส่งเสริมนะซุนนะห์ท่านนบีก็ส่งเสริมให้ให้ยิงธนูให้อ่านกุรอานอะไรเงี้ยเราคิดว่าอันนี้แหละมันเป็นอีกเครื่องมือสำหรับดึงให้เด็กมาให้ความสนใจมากกว่า
ต้องฝึก ครับ อือฮึ ครับผม ครับ
เกมมากกว่าอย่างอื่นแล้วก็ถ้าเกิดมาเนี่ยเราก็จะได้ทั้งผลบุญทั้งความดีงามทั้งคุณธรรมแล้วก็สอดแทรกเรื่องปรัชญา
อืม ครับ นี่ เดี๋ยวบังจะลองยิงนะครับ ตรงกลางเลยอะ <chuckles>
แต่มันหล่นเพราะว่าตรงกลางเดี๋ยวผมเปลี่ยนจุดนะ ผมเปลี่ยนจุดก่อนนะ
อืม ผมขอลองด้วยนะบัง
ได้ครับ
ว้าว
อีกลูก
วิธีการ ท จับนี่ยังไงบ้างครับบัง
เราธนูนะกดกดกดเหล็กของธนูนะอย่าจับคันของใครแล้วก็ดึงเล่นแล้วก็ปล่อยสายโดยที่ไม่มีลูกธนู
ครับผม อา ครับ
เนี่ยอย่าทำอย่างนี้นะแล้วก็ปล่อยโดยที่แบบปึ้งมันจะทำให้คันหักได้อันนี้คือกฎเหล็กมันเลย
อืม อ๋อ ครับ
สองคือเรื่องความปลอดภัยเนาะความปลอดภัยอย่าอย่าเอาไปยิงอะไรเล่นอย่าไปมันมันคืออาวุธ
สาดไปมั่ว ๆ อย่างงี้ใช่ไหม
สายมั่วๆใช่เวลาเวลาใส่ลูกเนี่ยผมก็จะสอนเด็กให้ให้ใส่ในระดับเนี้ย
อย่าเลยครับผม
ระดับพื้นอย่างเงี้ย
อา
ให้มองชี้ที่ยังพื้น
ครับผม
แล้วก็มอง ยืนกลางแขนอย่างเงี้ยเนาะถ้าเกิดเป้าอยู่ฝั่งนี้ถ้าเกิดถนัดขวาใช่ไหมฮะ
ครับ อา ถนัด ถนัด
ถนัดขวาไหม
ประมาณปแบบนี้เลยครับ ถนัดขวาครับ
อ่าถนัดขวาก็ต้องยิงอย่างนี้เนาะ
ดึงได้ ครับผม
แล้วก็จับด้วยมือซ้าย
จับด้วยมือซ้ายนะครับ
อ่าเหยียดไปจับมือซ้ายวางเงี้ย วาง
ครับผม
ไม่ต้องไปหนีบมันนะวางเฉยๆอย่างเงี้ย
อ๋อวางเฉยๆ
วางเฉยๆนะเหยียดตรงกางแขนก่อน
อา กาง กางแขนก่อนนะครับนี่
แล้วก็ชี้เป้าวางมาอย่างนี้
อาชี้
อ่าอย่าอย่าทำอย่างนี้นะเดี๋ยวมันตีแขนก็อยู่ประมาณนี้เนาะ
อ๋อประมาณนี้นะครับ
อ่าตรงนี้ก็แค่วางเฉยๆเนาะ
วางเฉยๆ
วางเฉยๆแบบนี้เลย
ครับผม
เนี่ยฟอร์มเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนยิงเนี่ย
ครับ
เรา ตำแหน่งทุกอย่างเนี่ยยังคงที่อยู่นะ
ครับผม
หน้าเราไม่ต้องมาไม่ต้องมาตามอย่างนี้บางคนเนี่ยดึงมาก็หัวมาด้วย
อะฮะ
อยู่ที่ไหนก็ที่เดิมอยู่ตรงนั้นนะมองก้มมองก้มนิดนึง
อ๋อ
อ่าก้มหน้ามองมันมองเป้ามองที่ target เลยเนาะ
มองมองเป้า ครับผม
อ่าแล้วก็ นิ้วเนี่ย สามนิ้วนี้เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน แล้วก็
น้าวใส่นิ้วโป้งน้าวไว้อันนี้นิ้วชี้ไม่ต้องน้าวนิ้วโป้งน้าวด้วยนิ้วโป้งเนาะ
ครับ นี่ครับ
แต่ว่านิ้วโป้งไม่พอเราต้องใช้นิ้วชี้รั้งไว้นิดนึงอ้าวลองดึงมาเปิดข้อศอกนิดนึงเปิดศอกมาอยู่ที่มุมปากเห็นไหมขวดเราเริ่มมาแล้ว
อ๋อ มุมปาก มุมปาก
มุมปากอยู่ตรงนี้
เนี่ยครับ
อ่านั่นแหละดึงมาอีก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 ไม่หักดึงมาอีกมันไม่มาไม่เป็นไรดึงมาอีกดึงมาอีกนิดนึงตรงนี้นะ
<chuckles> ครับผม โอ้โฮ มันก็ มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ
อ่า อ่าลองปล่อยเลยปล่อยนิ้วโป้ง
ปล่อยเลยนะครับ ปล่อย ปล่อยนิ้วโป้งเลยนะครับ
ปล่อยนิ้วโป้งเลย
โอ้
นะโอเคไหมความรู้สึก
<chuckles>
ความรู้สึกแรกมันจะเป็นความรู้สึกที่มันแบบโอ้โหมันตื่นเต้นมากเลย
ใช่ครับ มัน
แล้วมันจะเปิดมัน discover เนาะมันแบบ
อะฮะ
มันจะเปิดโลกทัศน์มันจะ
Open เลยอะเออ
open ว่าแบบก่อนหน้านี้มันมีความกังวลมันมีกลัวมันคันจะดีดเข้าหน้าไหมอะไร
กังวล ใช่ๆ ๆเพราะว่าผม ตอนที่ผม จังหวะที่ผมดึงอะมัน <tsk> กลัวแบบ
กลัวมันตีเข้าหน้ากลัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
ตีมาอะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อ
สัญชาตญาณคนเล่นเลยแบบห่างๆมานิดนึง
แล้วก็เริ่มสนุกแล้วแหละครับ <chuckles> พอลูกที่สอง
อ่ะเหลืออีก
ก็เริ่มสนุก อา ก็
ลูกที่สองผมให้โอกาสแค่สามลูกเนาะ
ก็ต้อง อะฮะ อา สาม ลูกเท่านั้น แต่รู้สึกผมก็เล็ง
อ่ะ
เนี่ย ก็คือต้องตั้งข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่แบบนี้เลย
แล้วก็ แล้วก็
กำนี้ไปก่อนสามนิ้วเนี่ยอ่ะยก
ยก ยก แล้วก็
นิ้วโป้งล้างแล้วก็นิ้วชี้ล้างนิ้วโป้งเนี่ยถูกต้อง
นิ้วโป้ง ผมนึก ผมนึกว่าต้องจับอันนี้ ไม่ต้องทีใช่ไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้องปึ๊บดึงมาที่มุมปาก
แล้วก็ ดึง
แค่นี้นะโอเค
ครับผม แล้วผมก็สั่นนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปกติปล่อยเลย
หนึ่ง สอง โอ้ เขาอยู่ข้างบน อยู่ <chuckles> ครับ
ถ้างั้นเมื่อกี้ลูกที่หนึ่งที่สองมันเป็นครูละ
อา
อย่าดูถูกมันเนาะ ลูกหนึ่งที่สองที่ลูกที่หนึ่งมันเป็นคือครูกำลังบอกว่าเนี่ยไปซ้ายไปขวา
อะฮะ อะฮะ
ลูกที่สามเนี่ยเราเริ่มเรียนรู้แล้วเราอย่าอย่าซ้ำในส่วนที่เราเคยผิดพลาดแต่ว่ามันก็คือครูอย่าไปดูถูกเขาเนาะ
แล้วก็ ครับ อะฮะ โอเค
ลูกที่ลูกเนี้ยเมื่อกี้เราอย่าเชื่อสิ่งที่เรามอง แต่เชื่อความรู้สึกเราเมื่อกี้เออว่าเมื่อกี้เราต้อง
อ๋อ ความรู้สึกล้วน ๆโอเค ผมจะลองดู
เมื่อกี้เรามองตรงนี้เราพยายามลงมาอีกนิดนึงเพื่อให้อยู่ตรงกลาง
ใช่ โอเค ได้ครับ อะ หนึ่ง สอง นี่นะครับ
แต่หัวไม่ต้องมาอ่าถูกต้อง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 ลงมา
หัวไม่ต้องมา นี่นะครับ จังหวะนี้ได้ไหมครับ?
อ่าโอเค โอ้ยตรงกลางเลย
อ๋อ ใช่ไหมครับ แบบนี้เลยใช่ไหมโอ้โฮ
ใช่เลย
ตรงกลางเลยนะ
ดีมาก
ลูกที่ สาม โอเค
ลูกที่สาม
แต่ว่ามันเหมือนกับความรู้สึกมันเหมือนได้ปลดออกมา
อ่าได้ปล่อย
ออกจากออกจาก เขาเรียกนะ
ความรู้สึกหลายๆอย่างความกังวลความอะไร
ความใช่กังวล ถูกต้อง
อันนี้ธนูเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือ
อืมศาสนาเองก็
อันนี้น่าสนใจมาก โอ้ยศาสนามันก็รองรับอยู่แล้วมัน
ส่งเสริม
support มันมีฮิกมะมันมีเหตุและผลในนั้นเนาะเออมันมีวิทยาปัญญาในนั้นอยู่แล้ว
ครับ รู้สึกดีขึ้นมากเลย รู้สึกดี โอเค หลังจากตรงนี้
เนี่ย ไปดูเป้าหน่อยไหมฮะว่าเมื่อกี้โชว์เป้าที่ยิง
ไปดูเป้า อันไหนครับบัง อันนี้ไหม?
ลูกนี้ลูกนี้นี่
โอ
ใกล้ตรงก้ลาง
อัลฮัมดุลิลละห์ <chuckles> ตรงกลางเลย เพราะว่าตรงนี้เป็นบทเรียน
นี่หนึ่งสองคือบทเรียน
ครับผม
คือครูเนาะ
ครับ ตอนแรกผมก็มอง มองตรงกลาง
ใช่
พอมองตรงกลางเสร็จปุ๊บเนี่ย
อย่าเชื่อในสิ่งที่ตาเห็น
ครับ ก็มันก็เลยขึ้นข้างบน ผมก็เลยมองตรงนี้
ใช่
<chuckles> ก็เลยดูตรงนี้นะครับ
ใช่
อา เพราะว่าส
โอเค
คนเรามีโอกาส สาม ครั้งนะครับ
สามครั้ง
บังให้โอกาส สาม ครั้งในการที่จะดูตัวเอง
แล้ววันหนึ่งเราก็จะมองวิธีการมองจะมองแบบใหม่เราจะไม่มองแบบตรงนี้แล้วเราจะมองอีกแบบหนึ่งจากการพัฒนาเราไปเรื่อยๆ
อืม ครับ อา ครับผม
ไปเดี๋ยวไปเก็บไข่กัน
โอเค ไปกันครับ ไปเก็บไข่ไก่กัน ฟาร์มไก่ วันนี้บังจะพาไปเก็บไข่ไก่
ครับ
ไปดูแพะก่อน
นี่ให้ดูให้ดูแพะก่อนฮะแพะที่เราพัฒนา
โอเค นี่บังจะมาพามาดู แพะนะครับ
ก็เป็นแพะพื้นเมืองกาปงปาลัดที่เราตั้งชื่อเพราะว่าเราอยู่ในชุมชนปาลัดเนาะ
แพะพื้นเมืองกำปงปาลัดนะครับ
ปาลัดแล้วก็เราเราพัฒนาสายพันธุ์ของเราให้เป็นสีเนี่ยสีขาว
สีเทาๆอ๋อขาวนวล
สีขาวนวลเนี่ยเขาเรียกว่านวลสีนวลกับสีหมอกสีเทา
สีหมอก
ให้เป็นสีเทา
ครับผม เป็นสีเอกลักษณ์เลยใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ให้เป็นเอกลักษณ์ของเรา
เพราะว่าในบ้านเราหายากนะครับ สีประมาณนี้
หายากหายาก
อันนี้เป็น เป็นผสมจากที่ไหนครับ
ก็เราผสมมาประมาณ อ่าหกเจ็ดปีแล้ว อันนี้เป็นรุ่นรุ่นที่สี่แล้ว
อ๋อ ครับผม
ใช่
พันธุ์นี่มาจากไหนฮะ
พันธุ์ก็มาจากบ้านเราเลยเราพยายามหา
อ๋อของของเรา
สายพันธุ์บ้านเรา
อ๋อ
แล้วก็ค่อยๆพัฒนามันขึ้นเรื่อยๆ
ครับผมแพะแพะพันธุ์กำปงปาลัสผมชอบฟาร์มนี้มาก <laughs> เป็นฟาร์มไก่
อันนี้คือฟาร์มไก่
เล็กๆ เดี๋ยวมันจะไปเก็บไข่นะครับ
อันนี้เป็นพื้นที่ห้อง ห้องไข่ไข่มันก็จะขึ้นมา
Fresh egg หาห้องไข่นี
เนี่ยฮะดูนี่ฮะ
่
สีมันก็จะเป็นสีพาสเทลหน่อยเนาะ
ว้า ว สีจะแปลกตาหน่อยๆ
ใช่ใช่
นี่เป็นไก่พันธุ์อะไรครับ
ไก่พันธุ์ไก่ไข่สีเขาเรียกแล้วก็มันจะมีหลายๆสีเนาะแต่ว่าแล้วแต่ละ
ไก่ไข่สี น่ารักสีเขาน่ารัก
แล้วแต่ละสายพันธุ์จะเก็บ
ครับผม อันนี้เก็บไว้เพาะได้ไหมครับ หรือว่า
เอาผมเก็บไว้เพาะแล้วก็ก็เอาสายพันธุ์แล้วก็จำหน่ายสายพันธุ์ด้วย
อืม แต่ว่ารอบนี้เอาไปทานหรือว่า
ใช่ครับรอบนี้ไปทาน
มีจำหน่ายด้วยไหมครับ
มีจำหน่ายฮะ
ไข่ไก่ที่เราซื้อปกติตามห้างหรือตามร้านอย่างเงี้ย มันแตกต่างกับไข่ไก่ตัวนี้ยังไงบ้าง
ไก่ไก่ที่เราเลี้ยงเองนะเนี่ยมันจะปล่อยเราก็จะปล่อยให้มันสามารถกินหญ้ากินแมลงกินนู่นกินนี่กิน
ครับ มันมีความสุขของมันใช่ไหม
มันมีความสุขแล้วก็เหมือนกับเขาเรียกไก่ไข่อารมณ์ดีเนาะ
ครับ
มันก็อยู่แบบกินกินพืชผักได้กินหญ้าได้
เป็นธรรมชาติของมัน
ธรรมชาติแล้วก็แน่นอนอ่า ไข่ที่มันออกมาเนี่ยคุณภาพมันจะแตกต่างกัน
ครับ
ไข่มันจะสดกว่าเวลาเรากินไข่สดเราจะรู้ว่ามันจะเป็นวุ้นเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็จะมันมากอันนี้ที่เราเลี้ยงก็จะเลี้ยงแบบนั้นเราได้กินไข่ทุกวันอย่างเงี้ย
นี่ ไข่สดๆจากฟาร์ม
อืม
ทุกวันทุกวันก็จะได้กินประมาณกี่กี่กี่ลูกกี่ฟองได้กี่ใบครับที่
ก็แล้วแต่นะวันตัวละฟองเลย
ตัวละฟอง
ใช่ใช่ตัวละฟองเลย
อืม
แล้วที่มัน challenge ที่มันน่าสนใจคือ
ครับ
พอมันมีสีด้วยอ่ะมันทำให้เราแบบเอ้ยมัน
ครับผม <chuckles>
มันมีสีแล้วมันน่ารัก
ใช่ มันน่ารัก มันเป็นสีพาสเทลแบบมันจะออกแบบเขียวไม่เขียว แล้วก็
อ่ามันจะมีเขียวด้วยอะไรด้วย
นวลนวลอ่ะ นี่สวยครับสวย ก็จะเป็นสีแปลกตานะครับ นี่ครับผมขอจับหน่อยนะครับ
ใช่
นี่เป็นไข่สดไข่สดๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี
ปกติเนี่ยสีมันจะไม่มีนะอย่างเงี้ยเห็นไหม
่ ค่ะใช่ครับ อันนั้นอาจจะเป็นสีชมพูด้วย
อืม
<chuckles>
เนี่ย
นี่นะครับชมครับ
อ่ะ
ผมให้เห็นฟาร์ม
อ่าผมจะให้
ฟาร์มไก่ดีกว่านี่
ให้ ให้ให้แตกต่างระหว่างห้าสีนี้อ่ะ
นี่นะครับชมครับ แล้วมันก็ไม่ออกด้วยนะครับ ประตูก็เปิดอยู่นะครับ
มันออกมันก็ไม่อยู่ไปไกลฮะมันก็อยู่แถวๆนี้
นี่ครับชมครับ สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวให้บัง <chuckles> กลัวตก มีห่วงไข่บ้างไหมครับ ไก่เนี่ย
ไม่มีไม่มีฮะ
เออ
มันเป็นพวกไก่ไข่นะมันก็ไม่ห่วงเท่าไหร่
ครับผม
ครับ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ บังเอ็มเนี่ยก็กลับมาพัฒนาบ้านเกิดแล้วถือว่าประสบความสำเร็จด้วย
ครับ มีความสุขกับครอบครัวเนาะ
นะครับ แล้วก็มีความสุขกับครอบครัวได้ได้อยู่กับครอบครัว ได้เห็นได้อยู่กับธรรมชาติได้เห็น
ครับ
อ่า แวดล้อมต่างๆที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์
ครับ
ตรงนี้เนี่ยคิดว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนเลย
ครับ ครับ
ที่อาจจะชมทางทีวีหรือมาเยือนด้วยตัวเองเนี่ยกลับไปอาจจะไม่บางสิ่งก็บางอย่างที่กับ
ไม่มากก็น้อยฮะที่เอ่อที่ได้
ไม่มากก็น้อยใช่
แต่ว่าอยากให้เป็นพื้นที่ที่รู้สึกว่า
ครับ
สงบเนาะ
สงบ
มาแล้วสบายใจ
สบายใจ
มาแล้วไม่คิดเรื่อง เรื่องลบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ ผมมาที่นี่สัมผัสได้ครั้งแรกที่มาก็คือสบายใจก่อน
อืม
พอสบายใจพอได้คุยกับบังเอ็มได้เห็นเรื่องราว story ต่างๆ ก็มีพลังบวกขึ้นมาตรงนี้ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สามารถย้อมใจได้
อืม
ถ้าใครแบบ
ครับครับ
มีความเครียดจากการทำงานก็ดี หรือ เอ่อ ถูกแรงกดดันจากใคร
ครับ
ก็แล้วแต่เนี่ยมาที่นี่ผมคิดว่ารู้สึกสบายใจอย่างแน่นอน
ครับในอนาคตจะได้ย้อมครามไหม
ใช่ นอกจากย้อมใจแล้วก็จะได้ย้อมครามด้วย
ให้เป็นย้อมใจย้อมครามด้วย
นะครับ ที่นี่เห็น เอ่อ บังเอ็มก็ได้พัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ อย่างครามเองก็มีโรงงานเพิ่มขึ้น
ครับครับอีกไม่กี่
อ่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็จะมีโรงงาน
ลงคราม
เป็นโรงครามเลยอืมครับผม
ลงครามเลย
แล้วก็มีสตูดิโอ อ่า เซรามิกที่มีความหลากหลายอ่าทั้ง
ใช่ ใช่มี มียิงธนูด้วยอะไรเงี้ยมีฟาร์มให้ดู
ยิงธนู มีฟาร์มหลากหลายเลยคุณผู้ชมครับ ที่มาที่นี่แล้วครบจบภายใน เอ่อ ส่วนเดียวในเนื้อที่ ห้า ไร่นี้เท่านั้นเองครับ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณจาซากอลเลาะห์มากๆนะครับสำหรับบังเอ็มที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับทางรายการในวันนี้ครับ
ญะซากัลลอฮุค็อยรอน อามีนครับขอบคุณมากครับ
ส่วนครั้งต่อไปจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวอะไรนั้น ต้องรอติดตามชมในรายการครับ สำหรับวันนี้ผมและบังเอ็มต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ